สองสาม มัว
สวัสดีครับโน้ตนี้ผมต้องการเล่นให้มันเพี้ยนนะครับ เป็นไงครับ อยู่นอกสเกล
อายไหมครับ
ไม่อายครับเอาใหม่เอาใหม่ครับเอาใหม่
ต่อครับ
กูว่าพอเหอะแค่นี้ก็โอเคแล้วครับ
อ่ะ อ๋ออันนี้สวัสดีครับคุณดนเอาเบสอะไรมาโชว์นี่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 
สวัสดีครับ ตัวนี้นะครับเป็นเบสยี่ห้อชูน ภาษาไทยคือจูนภาษาอังกฤษคือชวน โอเคนะครับ TU งองูสองตัว
จูน
นั่นแหละ
TUNE
เออครับ
จูน
จูน
yeah
เบสตัวนี้เป็นเบสที่ modification มา
modify
modify ผมเล่นมุกอีกแล้วครับ คือ
เมื่อกี้แบบตอน slap tapping นี่แบบผมปิดหน้าโคตรเท่เลยอะเอาใหม่ดิ
เอาจริงเหรอครับ
เนี่ยโอ
โชว์นะค้รับ
ยยังเงยดิ
เอาลูกเมื่อกี้เลยไหมครับเนี่ย
โอ้
แบบมาเพี้ยนเลยไงครับ
โอ้ย
พอแล้วนะครับผมว่าแต่มันมีเยอะนะครับน้ำจิ้ม
อืม อ่ะ อืม เรามารีวิวเบส
อ๋อโอเคครับ
เออมา ตัวนี้โอ้โหดูดิ
ก็
ไม้เป็นไม้อะไร
ตัวนี้อยากจะบอกว่าเป็นเบสที่ค่อนข้างจะคุ้มราคานะครับ เพราะว่า
นี่คุ้มราคา
จากไม้ที่ใช้ไม้ปะหน้าเนี่ยครับ
เป็นอะไรครับ
เป็นไม้ซีบาโน่นะครับ
อ๋อแปลว่าอะไรครับ
ก็คือเป็นไม้ลายๆทางลายๆอย่างเงี้ยคือเขาเรียกซีบาโน่
อ๋อ
ก็จะอยู่ในพวก Spector อยู่ในพวก
อ๋อ
Warwick ขั้นสูงๆหน่อย
ขั้นสูงสูงครับ
ก็คือ
มึงอยู่ดราก้อนบอลมากไปปะเนี่ย
ใช่ครับ เป็นขั้นแบบซูเปอร์ไซย่า
เออ อ๋อ
แต่ถ้าเกิดตัวนี้มันทำมาออกมาเป็นขั้นแบบว่าแค่เด็ก เด็กที่เรียนกับเซียนเต่า ต่ำๆหน่อย
ไม่น่าเลย
ครับ
อ๋อแล้วเราไม้ body มันนะ
body มันเป็นปะหน้านะครับ
อืม
เนี่ยแล้วส่วนข้างหลัง เป็นไม้มะขามไทยเนี่ยแหละครับ
อ๋อไม้มะขาม
ไม่ใช่ เป็นมะฮอกกานีครับ
กูไม่ขัดละ
ขัดหน่อยเถอะครับ
อ๋อ
เดี๋ยวน้องจะได้ความรู้ที่ผิดผิดไป
อืม
เป็นมะฮอกกานีครับ เบสตัวนี้ เอ้ย มานี้ก็อยู่ในเบสที่ค่อนข้างจะ
อ๋ออ๋ออ๋อ
high เหมือนกัน high-end
อื มฮักก็นี้นะ
ก็ Spector ตัวละแสนก็เป็นมะฮอกกานี
อ๋อเหรอ
ข้างหลังก็เป็นเมเปิลธรรมดา
อืม อืมเสียงเป็นไงเสียง PM
ปีเมื่อกี้กำลังจะพูดถึง preamp ครับ
อืมมาลองดูกัน
ดูทรงมันก็แปลกๆประหลาดนิดๆ แต่ว่าผมว่าก็เล่นง่ายดี แต่ส่วนหัวก็เหมือนอารัมบิก
อืม อืมเออเนาะ
น่าจะได้อาราบิกมาเป็นต้นแบบนิดๆหน่อยๆก็ว่ากันไป
อืม
ครับผมเบสตัวนี้มาจากประเทศอะไรผมไม่ค่อยมั่นใจน่าจะเป็นไชน่าหรือเปล่า
อะไรวะจีน อืม อืม
ไม่ไชน่าก็ใช้คอ
จีนหรือไชน่าจีนหรือไชน่า
อันเดียวกันครับ
อ๋ออ๋อมันแน่นะเว้ย
ดูครับ
อันนี้ไม่ได้ปีเดิมนะ
ครับอันนี้ปี2554
<laughs> ไม่ใช่ นี่ดู
ไม่ตลก
เป็นห้าสาม band ทุ้มกลางแหลม volume pan
ปิกอัพนี่ถ้าดู
อะไรวะกูพูดปีอยู่ <laughs> ปิกอัพ อ่ะปิกอัพก็ได้วะ
เอาค่อยๆไล่ไปทีละอย่างแล้วกันนะครับ
เออ อืม
น็อตคอตัวนี้นะครับ <laughs> ปิกอัพดูทรงจะคล้ายๆบาโทลินี่แต่ว่าเป็นของบริษัทของ Tune เองนะครับ
อ๋อ
น็อต3ตัว
อ๋อโอ้โหละเอียดมาก
เป็น soap bar soap bar แบบมันจะบางกว่า soap bar ของ EMG คือปกติผมใช้
อืม
EMG
อืม
Spector ก็เลยแบบ อาจจะไม่ค่อยรู้สเปคมันมาก
อืม
แต่ว่าที่แน่ๆคือ preamp ครับคุณอาร์มที่คุณอาร์มพูดถึงอยู่เมื่อกี้นี้คือ preamp ใช่ไหมครับ
ตึงตึงตึง พี่แอมอะไรครับ
เป็นของพี่มิ้นครับ
อ๋อ
Little Hybrid ครับ
อ๋อโมมาเนาะ
เป็น preamp ที่ผมว่าสุดยอดครับเสียงแหลมกับความลึกความหนาของมัน
อืม อืม
สุดยอดครับ
อืม หล่อมาก
ก็มีขายที่นี่นะครับ
<laughs>
basszashop
เออ
ถ้ามาปุ๊บต้องซื้อ D-Back ด้วย
อ๋อ <laughs> เขาซื้อกันหมดแล้ว
ขอบคุณครับ
อ่ะ ทุ้มกลางแหลม
เรามาดูครับ ตัวนี้คือ
วอลลุ่ม
Master Volume ครับ
อืม
ตัวนี้คือ
แพนครับ
pan ครับ
ใช่ครับ
pan ให้ดู
อืม
ตัวหน้าก็จะใหญ่ขึ้นมาหน่อย
อืม อืม
ตัวหลัง
ปัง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 
slap ดีแต่ก็ค่อนข้างจะแหลมเยอะตรงนี้คือ
อืม ปังปัง เสียงโล
low ครับอันนี้ middle
กลาง
มันก็แหลม
แหลม
ตาม มันก็จะออก
อันนี้ปรับปิกอัพไปอยู่ข้างหลังอยู่นะ
ใช่ครับเป็นตัวหลังเราเอาไว้ตรงกลาง
กลับเอากลับคืนมาตรงกลางครับ
นี่
อ่ะ
อันนี้คือ sound flat ของมัน
อืมใช่
แอะอย่าเล่นต่อนะ
พอแล้วเขาหลายคลิปแล้ว อันนี้ไม่ได้บูทอะไรเลย อืมเสียงมัน
นี่คือ sound flat ของมันเป็นไงครับคุณอาร์ม
เป็น สักๆเม็ดๆเนาะเป็นก้อนๆเนาะ
ก็ถ้าความรู้สึกผม กลางๆกับใหญ่ไปทาง
อืม
low กับ mid
อืมอืม
เยอะหน่อย แต่ว่าปีของพี่มิ้นข้อดีคืออะไรครับคุณอาร์ม
ดีเนาะ คืออะไรครับพี่ พี่โดน <laughs> หญิงหญิงหญิงเดินผ่าน
<laughs> เสียงแหลมไหมครับ เสียงแหลม มองหญิงตลอดเลย
เลเลยอ่ะ
นี่
เสียงแหลมเสียงแหลม
แหลมจิกครับ
อืม อืม อ๋อ อืม เด้งมาก
เด้งครับ
แหลม
แต่ถ้าเกิดมันเด้งไปเราก็ลดแหลมบ้างก็ได้ครับเมื่อกี้ผมว่ามันเด้งเกินนะ
<laughs> อยู่ไม่อยู่ที่ทัชชิ่งใช่ปะ อืม ดีว่ะ เจ๋งดีว่ะ
เป็นไงครับเสียงใช้ได้ไหมครับ
โอ้โห
เราสั่งมาทั้งหมด
เจ๋งดีมากเลย
98 ตัวตอนนี้เหลือตัวสุดท้ายตัวเดียวแล้วครับ
<laughs> เหรอ
อยู่ที่ร้านคุณอาร์มเนี่ยแหละครับ
อ๋อโอ้
ซ่า รีบมาเอานะครับตัวนี้ ผมมารีวิวให้เนี่ยเพราะว่าเหลือตัวสุดท้ายนะครับขายดี
โอ้วันนี้ อ๋อ ต้อง
ก็อยากจะให้ คนที่งบไม่ค่อยสูงมากได้เบสดีๆไปใช้อะครับ
อืม เบสดีเบสดีน้ำหนักนี่เบาเลยนะ
อย่างผมว่าคุณอาร์มไม่ต้องซื้อแล้วครับเบสเงี้ยครับ
ทำไมครับ
เดี๋ยวนี้ฝนไม้ทำเองแล้วครับ
<laughs> อ๋อ ขอเสียงโลหน่อยได้ไหมครับ
ได้ครับ เอาเราบูทขึ้นมาหน่อยนะ
เอา ครับ
ได้
โอ้สวยครับ